สวัสดีครับผมสวัสดีกันในยามเย็นพอดีไปเจอสิ่งดีๆไปเจอเคล็ดลับดีๆนำมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับใครที่ปลูกมะพร้าวแล้วติดดอกแล้วร่วงหรือปลูกมาหลายปีเนี่ยไม่ได้กินลูกสักทีไม่ได้ผลผลิตสักทีลองดูคลิปนี้นะครับ ผมมีเคล็ดลับมาบอกผมไปเจอมะพร้าวต้นหนึ่งนะครับไม่ได้อยู่สวนผมนะเป็นของเพื่อนบ้านนะครับมะพร้าวต้นนี้เขาบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้วางระบบน้ำนะครับแต่ว่ามันติดผลดกเต็มทลายเลยนะครับอย่างที่เห็นเลย แล้วก็ไม่ได้ปลูกเชิงพาณิชย์ก็ปลูกติดบ้านไว้แค่ต้นเดียวครับผมก็เลยไปถามดูมันตรงกับสิ่งที่ผมทำเลยก็คือเขาจะเอาไม้มาทำเป็นคอก ตรงโคนต้นนะครับ เมื่อช่วง ต้นฝนที่ผ่านมานี่แหละคือเอาไม้มาทำเป็นคอกห่างสักประมาณ1เมตรนะครับทำเป็นคอกไว้แล้วก็เอาปุ๋ยคอกไปใส่ เอาเศษใบไม้ไปสุมใส่ มันก็เหมือนกับการทำปุ๋ยหมักรอบโคนต้นที่ผมเคยทำให้ดูนะครับผลปรากฏว่ามะพร้าวต้นนี้ หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เคยติดผลเลยนะครับติดผลเล็กๆแล้วมันก็ร่วงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นครับดกเต็มต้นเลยการทำปุ๋ยหมักรอบโคนต้นผมก็เคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วนะครับและต้นไม้เนี่ยมันก็เจริญเติบโตดีแต่ถ้าหากมองในแง่ความเป็นจริงตามหลักวิชาการจริงๆก็คือการไปเพิ่มไนโตรเจนมันจะทำให้ ออกยอดแตกยอดแซมช่อผลนะครับสำหรับไม้ผลทั่วไป แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยมันเป็นพืชตระกูลปาล์มนะครับ ก็คือมันจะให้ผลผลิตออกเป็นทลายออกมาถ้าใครปลูกมะพร้าวแล้วไม่ติดดอกออกผลไม่ติดลูกสักทีเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ทำหน้าไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำเลยก็คือให้ทำหน้าฝนนะครับก็คือทำไม้กั้นเป็นคอกหรือไม่งั้นก็เอาเศษใบไม้เนี่ยหรือปุ๋ยคอกเนี่ยไปใส่รอบโคนต้นนะครับต้นนี้เจ้าของเขาบอกว่าเขาใส่ไป2กระสอบนะครับปุ๋ยคอกถามว่ามันจะทำให้ต้นไม้ตายไหมไม่ตายครับถ้าโตขนาดนี้แต่ถ้า ต้นมะพร้าวที่มันอย่างเล็กๆที่เราเพิ่งเริ่มปลูกเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใส่เยอะขนาดนี้ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังลองไปทำดูนะครับสำหรับใครที่ปลูกมะพร้าวแล้วไม่ติดผลไม่ติดลูกติดดอกแล้วร่วงลองใช้สูตรนี้ดูนะครับตามที่ผมบอกไว้ในคลิปนี้เลยขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม